สวัสดี FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ เรา ก็ได้พาทองเพชรมาจากซุ้มหลังคาเขียวนะครับ หลังจากที่ได้ไปขายกล้วยออนไลน์นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยไหมทองเพชรของเรา นี่ครับผม นี่ดูแม่ทับทิม อันนี้หลังจากที่ไปขายกล้วยออนไลน์ที่ซุ้มหลังคาเขียวนะครับ ดูทองเพชรกินใหญ่เลยน่าจะ นอนแล้วครับนี่หิวด้วยแต่ก็กินมาเยอะพอสมควรครับกินผลไม้นี่ กินผลไม้ดูแม่ทับทิมท้องกลางดูทองเพชร นี่ไปกิน ที่ซุ้มหลังคาเขียวนี่ 3-4 วันมานี่อ้วนเลยนะผม น่าจะได้กินเต็มที่ครับมีแต่ผลไม้อร่อยๆครับ ดูแม่ทับทิม อ้าวแปลกนะครับแม่ทับทิมยังไม่โยกครับผม ดู แม่ทับทิมยังไม่โยกเลย สงสัยน่าจะนอนหลับแล้วนี่ตาเริ่ม แต่หลับแล้วตา ดูทองเพชรนี่โอ้ ยังคันอยู่นะครับ ทองเพชรนี่มาถึงนี่ร้อนนะผมสาดน้ำใส่ตัวเองเลยดูรอยเปียก ดูรอยเปียกครับนี่ น่าจะเป็น ช่วงนี้ไม่รู้ครับร้อนๆแต่ตอนเช้านี่หนาวมากเลยครับผม ดูแม่ทับทิมไปเรื่อยนี่ก็เป็นหญ้านะผมทั้งหญ้าทั้งอ้อยแล้วก็ ต้นปาล์มใบปาล์ม นี่เราก็พามากับ เจ้าเผือกของเรานั่นเองเผือก ครับผม ดูแม่ทับทิมคันหลังแล้ว ดูไปเรื่อยๆนะผม ดูทองเพชรโอ้โหเสียงกินนี่โอ้โหดังมากเลยครับผม ดูน้ำอ้อยเต็มปากเลย แม่ถึงเป็นต้นปาล์มครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับ นอกจากใครไม่ได้พายลันตาของเรานะครับผมอยู่แต่กับที่นะครับปล่อยแค่ปอกให้เดินเล่น เพราะว่าเขา อาจจะ ยัง ไม่กล้าออกเดินนะผม ต้องอยู่แต่แบบนี้ แต่ให้กินไม้กินอะไรดีอยู่ครับผม มาดูทองเพชรเข้าไปใกล้ๆบ้านครับผม แล้วเราจะปีนไม้ไปปีนคอกครับผม เม็ด ดูทองเพชรครับผม จับกล้องอยู่เนาะ น่าจะอร่อยครับผม นายไปดูน้ำตรงทองเพชรบ้างเห็นเล่นน้ำอยู่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว โอ้โหดูครับน้ำเหลือแค่นี้ครับผม สุดยอดมาก ดูแม่ทับทิมน่าจะมาเหนื่อยๆครับผม ต้องมากินของก่อน ดูแม่ลำไยมาแล้วครับผม นู่นแม่ลำไยมาแล้ว แม่ทับทิม เริ่มอ้วนแล้วแม่ทับทิมเรา แต่ก่อนนี้ผอมๆแล้วนี่เริ่มอ้วนแล้วครับผม ดูนมครับผม นมนี่เริ่มเหี่ยวมากเลย ดูทองเพชรอ้วนมากครับผม ได้กินของแล้วอ้วนเลย ดูกินอ้อยครับผม มันมืดครับผม เม็ด จะกินอะไรนี่ ดูจะกินอ้อยเลยอย่างเดียวเลย ทองเพชรนี่ยังไม่กินทั้งลำเลยครับยังต้องเคี้ยวดูดแต่น้ำหวานอยู่ เพราะว่าฟันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เหมือนช้างใหญ่เหมือนแม่ทับทิมครับผมจะกินทั้งลำเลยครับดูทองเพชรดูดแต่น้ำหวานนี่ครับผม นี่เป็นร่องรอยครับผม ดูดแต่น้ำหวานจริงๆโอ้ แสงไม่มีครับผมแสง มืดมากครับผม แสงหายไปไหนครับผม มาแล้วครับผม ดูยังกินอ้อยอยู่เลย ร้องเพลงสักนิดครับผม ตะทิ ว้าว เยี่ยม ดูแม่ทับทิมกินแล้ว กินอย่างอร่อยอร่อย กินแบบไม่สนใจทองเพชรเลยครับผมดูห่างกันมากเลย ไม่หันหน้าไปหากันเลยครับผมอะไรไม่รู้สองแม่ลูกตัวนี้ เพราะน่าจะทองเพชรชอบกวนนะ แต่ว่าตอนนี้น้องไม่ได้ จัง ดูเศษหญ้าเศษอะไรครับ ดูพายลันตาอยู่ทางนู้นนะผมกินอ้อยอยู่โอ้กินหญ้าครับ เรามาจากซุ้มลาเขียวไปกิน วันนี้ก็มีแตงกวา มันแก้วแล้วก็กล้วยแล้วก็อ้อยให้ช้างนะกินกัน ก็เยอะพอสมควรนะผม ทองเพชรโอ้โหดูทองเพชรกิน ไปกินต้นปาล์มครับผม นี่เป็นต้นปาล์มนะไม่ใช่ ไอ้ ก้านมะพร้าวครับผมอันนี้เป็นต้นปาล์มครับก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละครับผม โอ้โห ดูจะมาทำอะไรอีกโอ้ จะมาจับกล้องครับผมนึกว่าของกินครับ แม่ทับทิมครับ ก็เริ่มอ้วนพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพายลันตากันบ้างนะครับผม ไม่ได้ถ่ายนานแล้วครับเราจะถ่ายให้รับชมกันนะ นี่พายลันตาของเรา นี่เข้าใกล้ไม่ได้ครับก็อยู่ประมาณนี้ครับผมโอ้โหดูหูนี่กลางมาแต่ไกลเลยครับผม ดูครับ ดูหูกลางมาเลยครับ อาจจะนั่งดูครับ ซูมไปดูใกล้ๆครับเพราะเราอยู่ ไกลพอสมควรครับผม ประมาณ 6-7 เมตรนะ นี่ครับพายลันตาของเรา งาก็ไม่ได้ขัดนะครับอาจจะติดดินหน่อยครับไม่กล้าอันนี้ปล่อยปอกครับผม กล่องเห็นไหมนี่ อ๋อเห็นไหมนี่ อันนี้ก็ผมไม่ได้ผูกอะไรนะครับ มัดแค่โซ่ไว้ข้างหนึ่งเอง นี่ก็เป็นหญ้าที่ สวนสัตว์ของเราแจกนะครับผม นี่ นี่ก็เป็นต้นปาล์มทางนี้ก็เป็นอ้อย อันนี้ก็เป็นหญ้าครับผม อาจจะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงนี้มัน ฝนไม่ตกครับ ดูเรื่อยๆครับโยกเหมือนเดิมครับพายลันตาของเรา สำหรับคลิปนี้ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับผมสวัสดีครับ